เฮ้ยมีไซส์มีไซส์ ช็อกเกอร์กินไม่ได้
โดนข้อมือเหรอเนี่ย
มันหนักจังวะ
หนักหนักหนัก มีไซส์มีไซส์
ไอ้เกอร์เหรอ สวิงเลยแล้ว
โอ้ย
เฮ้ยไม่ใช่เฮ้ยเอาสวิง
สวิงไหม
ไม่ใช่ช็อกเกอร์ มีไซส์มีไซส์
เฮ้ยด้ามมาด้ามมาเขาดับต่อเลย เอาด้ามต่อเลย
ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่
เอาด้ามต่อหน่อยด้ามต่อ
ทำต่อ
ปลาช่อนปลาช่อน
มันดุกป่ะ โอ้ช่อน
เอาดำแล้วมั้งเดี๋ยวเอา ปลาช่อนปลาช่อน
ช่อน
อันนี้เดี๋ยวเอาอันนี้ตอนไปนี่นะ
ช่อนเหรอ
โอ้โห
กินอะไรนี่
ใจเย็นใจเย็นโดใจเย็นโด
เดือนใช่ไหมนี่
ไม่ได้ใส่
ไม่ได้ใส่ครับล
นี่เรานึกว่าซ็อกเกอร์
เดี๋ยวเราอยู่เฉย
เดี๋ยวมันจะลุก
โอ้ยได้แล้ว
ออฟไปออฟบอกไปออฟดิ
เอ้ยนี่ปลาเบ็ดของแท้พี่น้อง
กำลังจะหลับอยู่แล้วเห็นหุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลย
ของแท้พี่น้องของแท้
ตัวมันเริ่มตัวมันเริ่ม
โอ้ย
ที่หนีบปากมา
โอ้ปลา อันนี้ต้มยำน้ำใสเบียร์2 ขวด เดี๋ยวลองก็ได้นะเจ๋วเลย
ปึ๊บ
ลูกปลามากินน้ำกินปลาไง
ไล่สดลปลา
นิดเดียวนั้นน่ะ
ติดนิดเดียวเอง
จะหลุดอยู่แล้วอ่ะ
เออ
ถ้าเข้ามุมปากมันค่อยหลุดถ้าเข้าเลย ถ้าเข้ามุม
ส่งให้ออฟเลยส่งให้ออฟ
เออ
เดี๋ยวแพ้แตกก่อน บ้านพูดอย่าพูดโพสเลย โพสเดียวโพสไปโพสมาที่
แผลแตกครับ